สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาฝาดบ้านกันนะคะเพื่อนๆ เช้ามาฝาดบ้านค่ะ คุณแม่ก็จะฝาดบ้านนะ น้องปังปังนี่เร็ว เมื่อวานทำหลังคาใหม่เทพื้นค่ะ เทพื้นล่างใหม่นะคะเพื่อนๆ นั่นแน่ นั่นแน่ น้องปังปัง นักเลงนะเราอ่ะ นี่แล้ว ไปแล้ว ขอให้ได้เทเถอะ <laughs> มาแม่เร็ว
มีหมาไทย นะนะ
ไอ้โบ้สิเดี๋ยวมันก็มาหรอก
แม่มันจะเห่าด้วยนะ
เห่าหลังบ้านแล้วเนี่ย
ถ้าไปเห่า
เออเห่าข้างรั้วมันได้ยินเสียงไอ้โม่ไอ้โม่ก็วิ่งมาเลย
ไม่ว่ามันซ่าถึงขนาดไปเห่าได้
เห่าไอ้โม่ได้ยินเสียงก็ได้ยิน เป็นหมานักเลง น้องปังปังมานี่เร็วไป ตาไปวิ่งเร็ว ไปเร็วไปวิ่งกัน ไป มาเร็วเออ วิ่งไหนนะวิ่งไหน น้องปังวิ่งไหนนะมาเข้ากล้องแม่แล้ว ปังนี่มันดื้อจริง ผมก็ยาวแล้วอ่ะ ยิ่งสวยเชียว มานี่อย่าไป เดี๋ยวมันมาเถอะไอ้โม่ ฝาดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝาดบ้านเสร็จแล้วค่ะ พาชมต้นไม้นะคะ พาชมต้นไม้ค่ะ โหได้ฝนเมื่อวานฝนตกนะคะ ได้ฝนกันสดชื่นเลยค่ะ ได้สดชื่นเลยนะคะเพื่อนๆ สดชื่นกันเลยได้ฝน ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ
เห็นเออมีฝรั่งพิมพ์ตรงฝรั่งคอมเมนต์ด้วย และย่าก็ตอบไปว่าขอบคุณโดยที่ไม่รู้ว่า
<laughs> อ้าวก็ต้องตอบอย่างนั้นนี่คือภาษาไทย เป็นมารยาท
ตอนนั้นแพทมันกดอยู่
<laughs>
เขาไม่รู้ว่าเขามันคนนั้นเขาพิมพ์มาแล้วเขาก็ตอบให้ถึงค่ะ
อ้าวก็ไทยไงนี่คือมารยาทของคนไทยค่ะ ถูกไหมล่ะ หลานๆว่า ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ ปังมานี้เร็วมาอุ้ม กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ มา สวัสดีค่ะ น้องปังปังมาเร็ว เอามา เออเออเออแน่แน่ไม่ได้ทำอะไรเลยกาเก้วิ่งหนีอีกแล้วอ่ะ
เข้าห้องแล้ว